รวมพล ให้เวลาสามวิ
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามาเข้าค่าย
อืม
สิ่งแรกที่เราต้องมีคือผ้าพันคอ
ถูก
และสิ่งที่คู่กับผ้าพันคอต้องคืออะไรครับคุณโก้
วอกเกิล
วอกเกิลใครรู้ตัวไม่มีวอกเกิลเดินออกมาครับ
นี่ไง
ดูดูดู อุ้ยกัด
แม่แม่งกัดไม่ปล่อยเลย
อุ้ย อุ้ย
ค่ายนี้มันโหด
เป็นการ
เห็นนี่ไหมแม้กระทั่งมด มันยังทำเราได้เลย
ของหวานของหวานของหวาน
อ้าว
ใครที่ไม่
ดูบอลค่ะ
ทำไมครับ
วอกเกอร์กระโปงมาก
มึงขโมยยายเขามาเนี่ย
ออกมาเลย
มาเลยจ้า
คุณยืด ไอ้ปุ๊คุณโคุณคุณคุณบอกคุณจะทำการยืดยืดกล้ามเนื้อใช่ไหม ผมว่าวันนี้เรายืดดีกว่า ไม่ผมจะให้เขายืดให้ไง ก็คือคนเนี่ยคุณภูก็ต้องยืดให้กับคนที่ไม่มีวอกเกิล
อ่า
คุณภูเอายืดให้บอลหน่อย
อ่ะไอ้บอกให้เสทำให้ดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู
ผมไม่รู้
นี่วิธีการยืดอ่ะนั่งลงไป นั่งลงไปเลยนั่งลงไปเลยครับ
นั่งลงไปเลยเหรอ
นั่งลงไปเลยนะดูนะ เสโจ้
ครับผม
เสโจ้ดูวิธีการยืดทุกคนดูวิธีการยืดทำทุกคนนะ ขาอย่างงี้ขาฉีกไป
ขากว้าง
ปึ๊บฉีกไปเสร็จปึ๊บ
ไอ้เป๋า
อะไร
กูรู้แล้วเฮ้ยเรียกเกษตรดีครับผม
เรียกเกษตรบอล นั่งนิ่งๆอย่างงี้
ไอ้เป๋า ไอ้เป๋า
โอ้ยโอ้ยเจ็บตึงแล้วบอกตึงแล้วบอก
เจ็บมันตึงตั้งนานเลยมันจะตึงช่วงนี้มันจะตึงช่วงนี้
ตึงช่วงนี้บอล
ทุกคนดูนะ
ตึงช่วงนี้
มันจะตึง
ขออีกนิดตึง
ไอ้เป้าไอ้เป้าตะคิวมันจะเป็นตะคิวไอ้เหี้ยตรงนี้มันจะได้
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นตะคิวนี่ดูดูลายกล้ามเนื้อ
มันจะเจ็บช่วงนี้นี่ลายกล้ามเนื้อ
กูรู้แล้วมันเจ็บ
กูรู้ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้สัส
ปล่อยนิดนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตึงไหมบอล
ตึง
แถวตรง ตาระเบียบ นิ่ง เอ้ยตาระเบียบพักปฏิญาณตนครับคุณโจเสียชีพ
อย่าเสียตูด
อุ้ย
สัก
ไม่ใช่แล้ว
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เสียอะไรก็ได้ ถ้าไม่ใช่เสียตัว
อย่าเสียตูด
มึงมาด้วยกันไหม
เหมือนมึงแยกทางทุกคนจัดแถว ตามระเบียบพัก โอเคเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นกำหนดการต่อไปคือการเดินทางไกลไปฟังกำหนดการจากท่านเปาได้เลยครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเที่ยงกว่าเลยมานิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวพวกผมจะให้คุณเดินทางไกลนะเส้นทางก็ไปตามดาบหน้าเอานะครับภารกิจแรกที่จะให้ไปก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกับหลักกิโล
กิโล ใช่
ถ่ายรูปเช็คอินกับหลักกิโลมานะครับหนึ่งรูป เอามาให้ผมดูแล้วก็สอง
จะเป็นถ่ายกับคน
ไปหาคนนะเป็นรูปคนธรรมดาเดียวไม่ได้นะต้องมาเป็นรูปทำความเคารพคนไปหาคนแปลกหน้าหนึ่งคนแล้วก็ถ่ายทำความเคารพทั้งแก๊งเลยนะครับแล้วก็สามเนี่ยไปผมอยากได้เออ
คุณอยากกินใบอ้อย
ผมอยากได้ใบอ้อย
ใช่
อยากได้เด็ดใบอ้อยมาให้สักใบหนึ่ง
น่า
เอออยากอยากกินใบอ้อย เออจะเอามาทำจะเอามาทำไอ้นี่อะไรวะพวกแบบ
เสียบชานอ้อย
เออหมูเสียบชานอ้อย
อ่า
เอาหมูมาพันอ้อยกินอยากกินลูกเสือ ครับเดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เนี่ยร้อนๆคุณก็ไปเดินกันเย็นๆเลยนะฮะ <laughs> ไอ้ต้องไอ้นี่ก่อนคุณโจ้ก่อนไปมันต้องอะไรก่อนนะ
ทำความเคารพ
อ่าตา
ไม่แถวตรงเลย
เออไง
ไม่มันนั่นไม่ก็บอกไงบอกกำหนดการก่อนโอ้โหใจเย็นดิน้องโอ้โห เออทั้งหมดแถวตรง
เราต้อง
ทำความเคารพหัวหน้าหมู่สวัสดีครับ
ครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนไป let's go
ไป
ทำเหมือนคอลลาเจนแต่จริงๆไม่ใช่มันคือน้ำเปล่าที่ที่เรากรองมาแล้วเพื่อเอาไว้เดินทางไกล
อ่า
เวลากินแล้วมันก็จะสดชื่น
สดชื่น
อ่ะงั้น
ขามันไม่พออ่ะก่อนเลย มึงก่อนมึงก่อนแล้วกันกูว่ามึงก่อน
อ่า
ลอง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 
อ่ะ
เดี๋ยวยกเองก็ได้
อืม
เฮ้ยเดินทางไกลได้แล้ว
น้ำเปล่าเหี้ยเลย
เปล่าเปล่า
น้ำเปล่า
กูบอกแล้วเมื่อกี้กูไปกรอบมาจากข้างบนไอ้ตู้เย็นน่ะ
น้ำเปล่าทำไมกูได้กินแปลกๆวะ
ลองดม
น้ำเปล่าพ่อง
อ่ะอ่ะโต้ ลอง อันนี้ก็โซดา
อันเนี้ย ยื่นแล้วห้ามปฏิเสธ
อ้าวไหนบอกยังไม่เริ่มไง
นี่ไงเริ่มแล้ว
กูเนี่ยกูอุตส่าห์เอาแก้วมาเดี๋ยวเพื่อที่จะเอามาใส่ที่นี่
เอาไว้เดินเดินทางไกล
อ่ะแต่อันนี้คือน้ำเปล่ากินได้
เอาเลย
อ่ะลองดู
นะสดชื่นนะ
น้ำเปล่าหน้าแปลกๆนะ
ได้กลิ่นไหม
นี่แร่มาจากธรรมชาติเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ละมุดเลยอ่ะ
ดึงมึงตกโซดาไปครับ
เฮ้ยทางนี้ได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆมันน้ำเปล่ากินง่ายกินง่ายกินง่าย
ๆมันมันกลิ่นมันไม่ได้เนี่ยแบบ
น้ำเปล่าจะตาหวาน
น้ำเปล่ากินแล้ว
ตาหวาน
เรายังถ่ายงานอีกเยอะ
แต่อันนี้เอาเอาไว้เพื่อเดิน
ไม่เราก็ต้องเพื่อเดินเราต้องเจใจ
อ๋อ
เครื่องดื่มชูกำลัง
ได้ใช่เก็บไว้
กลิ่นมันติดจมูกจริง
ไอ้สัตว์เปิดเปิดมาแม่งนั่งดมนั่งดมกันไอ้ที่กลิ่นมันตีออกมาแล้ว
กูถือกูยังไม่ได้กินเลย เอ้ยไม่ใช่จากขวดจากมึงนี่
กูพูดกูยังได้กลิ่นตัวเองเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ได้เหรอ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยดิ
บอกให้มึงไปเดินร้อนๆไอ้เดินเย็นๆเดินเย็นๆเดี๋ยวกูนอนรอร้อน
เจอกันครับหัวหน้าโม
ๆเจอกันครับโชคดีนะ
ลงไปได้ เอออันนี้
สวัสดีครับผมเสโจ้ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะให้จัดเป็นหมู่ เดินคู่กันเริ่มจากหมู่ชาย จัดแถวครับผม เนตรนารีอยู่ฝั่งซ้ายเลยครับผม
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายกูครับ
บนทำไมล่ะครับ
ซ้ายกู
โอ้เสียไหวปะวะ
มันมีผิดพลาดกันได้แต่เดี๋ยวเราจะเดินกันอย่างนี้ไปทำภารกิจตามจ่าเปา เราจะเดินวนอ้อมไปอย่างนี้จนไปถึงถนนใหญ่ตรงนู้นประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภารกิจมีอะไรบ้างนะคะ
มันมีความเร็วกำกับ
หัวหน้า
ภารกิจมีอะไรบ้างนะคะ
ภารกิจมีคืออันดับแรก
ถ่ายรูปถนน
ถ่ายรูปถนน อ่าที่สำคัญที่สุดอะเก็บใบอ้อยถ่ายกับคนถ่ายกับต้นอะไรก็ได้ หัวหน้าหมู่จะอยู่ที่ คนแรกซีเบสจะเป็นหัวหน้าหมู่รองหัวหน้าหมู่จะเป็นนาทีสิงหาภู ชื่อบอลเตยเป็นหัวหน้าหวานจะเป็นรองหัวหน้าระหว่างทางก็สู้ๆกันนะ ไป
แป๊บนึงนะพูดเก่งมากเลยให้รางวัลก่อน อ่ะดกเลยดกพูดเก่งมากๆเลยโอ้โหตบมือ
กลัวคอแห้งกลัวคอแห้ง เย็นเชียบ
ไปกันดีกว่า
ขอบคุณครับเส
กลิ่นหึมเลยอ่ะ
ใครคุยกับกูก็ได้มา ความดีดิ
เขาทำความดีอะไร
คุณพูดดี
ใคร
คุณพูดดี มึงพูดดีไง
พูดอะไร
เฮ้ย กินเป็นเพื่อนหน่อย
กินอะไร หาคนกินเป็นเพื่อนมันมันมันจะกินเลยไม่ได้ไม่ได้ผมผมผม
อ่ารอดูคุณงามความดี
ต้องมีคุณงามความดีนะครับถึงจะได้กินเอาคานาทีน
อ่าอาคานาทีนมันต้องกระชุ่มกระสวย
อ่ะแค่นั้น
เฮ้ยอยากรู้
อยากรู้เอา
อ่ะ
ลองดูก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
กินแล้วสบาย
อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นไม่งั้นมึงจะไม่ไม่ไหว
เอาดกไปเลยก็ได้
จิบจิบเอา
แค่น้ำเปล่า
ขอน้ำเปล่าให้หน่อย
กลิ่นวิตามินมันออกอ่ะ
วิตามินมันออก
เสียดายกลัวหมด
ทำไมน้ำเปล่า
ก็เทกลับไปสิ
เฮ้ยดูเฮ้ยกินทุกคนก็ตื่นทุกคน
เออเห็นนะ
เฮียของมันจริง
ดูตาเสเนี่ย
งานบวชงานแต่งบ้านใด บอกเคยได้เป็นฮอดแขกรับเชิญ I'm not the guest I'm just the chef I'm พ่อครัวเฮ็ดแต่ลาบงัว Fuck you ปอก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  Fuck you ปอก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 
รายงานหน่อย
เหมือนขี้เมา
โอเส เสก็
เสกูรั่วเสก่อนเกษียณ
ไม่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 ต้องอันนี้ไงคอย support ทุกคน
ตัวก็เริ่มแดงไงกวนอู
นี่มึงเดินมึงรู้ทางกันไหม
ไม่รู้
วันนี้อยากจะเก็บช้างให้ได้สักตัวนะ
เออถ้าเจอช้างก็วิ่งเล่นกับช้างหน่อย
ใช่เพราะว่าการกล้วยสองกำลังมา
อืม
สามสาม
แต่ว่าเอาจริงปะถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยกล้าเดินมาถึงนี่
มันก็คือเราต้องมาเดินสำรวจอีกอะแต่ไม่ได้เดินแถวนี้
งั้นเดี๋ยวท่องบทสวดผีสางตัวไหนที่อยู่ในที่แห่งนี้โผล่หัวออกมากูไม่กลัวโอ้สภาพกูดูในกล้องแล้วมันค่อยไม่ไหว มึงมาแทนกูดิ กูดูไม่ใช่คนเลย
มีคำถาม
ว่าไงครับ
ใบอ้อยเป็นไงอะ
ใบอ้อยมันจะเป็นอ่าใบสีน้ำตาลที่ไว้ลอกกับอ้อย
ใบอ้อยนี่ไม่ใช่อยู่ในเดอะฟาสเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันใบอ้าน
ไอ้พูดดีเว้ยพูดดี
น้ำตาจะ
หยุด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 
ใบอัน คอเนอร์
ใบอัน
ใบอัน
ใบอันหนึ่ง
จะได้ซิ่งหน่อย
ซิ่ง
ซิ่งซิ่งจะได้ซิ่งซิ่งกินน้ำมัน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อันเดียวกัน
โอ้โหกลิ่นไอ้เหี้ย
มึงลองเทียบสีขวดกันดิ
ไอ้น้ำกรองไงอันนี้น้ำน้ำกรองมา
ไม่น้ำจากเออโอ้โห
พูดอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเก็บให้เพื่อนกินเก็บให้เพื่อน
เล่นมายาลาบอยู่
ไปทางไหน
ได้ไหมรูปอะได้ไหม
รูปยังไม่ได้ไม่ทัน
ไม่เราเราเดินไปหาคนก็ได้ในว่าในนี้น่าจะมีวิ่งดีเขาจะต่อยต่อยวัดป่า เอาไปซื้อของแล้ว
ไม่ไม่ไม่แค่หาร้านก่อน
วัดป่า
วัดป่า
วัดป่ามาดิ
วัดป่า
มาดิ
วัดป่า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  วัดป่า
ไอเราไอเราก็แบบว่าได้หมดอ่ะ
เราไปเอาลูกนักเลงแล้ว
บ้านคน
เดินเข้าไปทักทาย
ไอร้านไอร้านที่อยู่ใกล้สุดตรงไหนนะบอลเอาเพลงอะไรดีอ่ะลูกเสือเลยเพลงลูกเสือเลย
โล
บีสบ็อกแต่นี่มันเป็นมันเป็นบ้าน
ไม่แต่การที่เราเดินมาอย่างเงี้ย
ลูกเสือเข้ามาจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาใช้เขาลบกัน มือขวาใช้เขาลบกันยื่นซ้ายออกมาจับมือจับมือ ลูกเสือเข้ามาจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกัน มือขวาใช้เขาลบกัน มือขวาใช้เขาลบกันยื่นซ้ายออกมาจับมือจับมือ
ร้องเพลงเพราะมากเลย
อันนั้นก็ beatbox เก่งไอ้เหี้ยร้องเพลงใครก็ร้องได้ไอ้เหี้ยลูกเสือ
เต้นตะกี้เต้นแบบมันเพื่อนมันกันทั้งแบบกลุ่ม
ทุกคนกูเจอคนแล้ว
เราลองมี challenge ไหมให้ให้คนให้คนดูเขานับว่าเราจบไอ้เนี่ยกี่รอบ
โสภา
เอาลงไปดูก่อน
ลอง ไปดูครับลองดูว่าหนอนมีฐานต้องสำรวจลูกเสือเดินทางไกลคือการออกสำรวจใช่
แล้วน้ำมันจะมายังไงมันไม่ทะลุอ่ะ
ใช่เราต้องสำรวจทางน้ำ
ผมมาดิ
เป็นไง
อ่ะไปเรากลับ
มุดได้ไหม
ไปไป
ได้ไปปะล่ะ
ไปปะล่ะไป
ทางออกอยู่
มันไม่เชื่อกูด้วยไอ้เหี้ย
เขาเรียกเขาป่าอะไรเนาะหยาบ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 เขา
ขอเขาขอเขาลงมาเขาก่อน
สวัสดีครับ นะครับน้าน้าไปน้าไปข้างหน้าด้วยไหม
มานั่งด้วยเขาเลย
เขาเขาเคารพนะ
สามสองหนึ่งโอเค
เราเด็ดอ้อยมาได้ไหม
เอาไปกี่อัน
อันนั่นแหละตามมันเลย
ไหนตะไคร้ยักษ์
ไม่ใช่หัวหอม
ต้นหอม
เอ้ยอย่าลืมไปว่าวันนี้เรามีเจ้าถิ่นที่อยู่ที่กาญ
อันนี้เด็กกาญจนบุรี
ไม่ใช่นะคะเสียขอโทษค่ะ
เราไปสารกันไม่ให้เราเข้ามาเดี๋ยวเขาไปหยิบไป
เออ
เปล่ามีน้ำเปล่าวิตามิน
แม่งตีหัวกูด้วยไอ้เหี้ย
คนทำความดีต้องได้ดี
ขอฝาหน่อยอืม
I have no formal shoes ส่งยีนก็ขาดเป็นหู ปั่นจักรยานไปงานแตงโม
ครับ ถ้าเกิดว่าหาหลักกิโลไม่เจอเนี่ยถ่ายอะไรบ้างโดนอะไรไหม
หาอะไรก็ได้ที่ออกการเดินทางมาให้ผมดู
โอเคครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปถนนให้ดูครับ
เดี๋ยวได้รู้จัก
เดี๋ยวได้รู้จักมันแปลกๆละ
รู้จักต๊อกโย
ครับจ่าเจอกันครับ
หนึ่งสองสามโอเค
ครับกลับมาครับทุกคน
คุณเจออะไรเนี่ย
เล็บนกเลย
เล็บนกเล็บนกอินซีอินซี
กูช่างนักสำรวจนะเนี่ย
เหี้ยเลย
แล้วเรียนได้ผมไม่ถนัด
เป็นนักสำรวจต้องต้องได้ยศอะไรเปล่า
ระวังรถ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 
คุณดูเงียบๆนะครับ Mystery Box and
เอาเอาเอามีคนทำความดีอยากเห็นภาพนี้เลย
อร่อย
อร่อยนะ
ขอบคุณครับ
เหลืออะไรครับ
สามสองหนึ่ง
เอสตา เนี่ย
อันนี้ทำอะไรครับเส
เสไหวไหมนะ เส
เสยังดึงอ่ะ
เสจะตึงเลย
ให้ไว้ให้ให้มันมีมาดเลยดิ
มาเสไม่เหลือนะตั้งแต่กระโดดมาเลย
ไอ้เหี้ยมันเปิดมาแก้วแรกกูก็ไปเลย
One hour later.
ไอ้บอล ไม่ถึงอ่ะเฮียเหนื่อยว่ะ
จะบ่นแบบเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเป็นลูกเสือทีเดินแค่นี้แม่งไม่ตายหรอก
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะถึงอ่ะมึงก็ไอ้บอลเฮีย บอลบอล
ตื่นตื่น
โอ้โห
เฮ้ยตื่นแล้วเย้
เก่งจริงๆเลยอ่ะตัวแค่นี้
มุกเด็ดมากกูบอกแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องไปหาหมอหรอกเป็นเหี้ยอะไรอะ
ชีวิต
การเป็นลูกเสือมันต้องเรียนเสียงสัตว์ให้เป็นเพื่อที่จะอยู่รอดดูไปที่วัว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันฉุน จิตแม่เก่งว่ะ
วิชาตัวรอด
คุยเสียงวัวอยู่ นี่ไง
ร้อยเปล่าป่ะ
มีสองอย่างคือมองว่าแบบมึงเป็นเหี้ยกัน
อ่ะเดินไปคุยเดินไปคุย
โอ้
เดินไปคุย
เฮ้ยมาจริงว่ะ
ผมไปขับ
พี่ครับทางไปเลโมฮันเอาเลโมฮันเอาไม่ใช่ว่า ไม่ได้ตั้งใจนะ คืออะไรคือเล่นเล่นมุกไม่หาคือต้องวิ่งขนาดนี้เลย
คือมันทำ
เฮ้ยเด็กบ้านไหนเราอะเด็กบ้านไหน เรียนไหนเรียนไหน เรียนที่ไหน เฮ้ย
นี่นี่ดูมือนี้ bro bro ใจเย็น bro calm down bro calm down calm down bro มาได้ไม่เป็นไร ไปบอลไป
คือลูกเสือมีคำคมไหม
คำคมลูกเสือเหรอ
เออ
มี
อะยังไง
ลูกเสือใส่ผ้าพันคอ แต่ถ้าเธอไม่อยากรอ ผ้าพันคอไม่ต้องใส่
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เกี่ยวเหี้ยเลยวะ
ไปถามคนข้างหลังมีไหม
ขอคำคมลูกเสือหนึ่งคำคมครับ
คำคมเลยเหรอ ผ้ายังผูกคอ แล้วทำไมผมถึงไม่ผูกพัน
คนนี้ผมว่า
คนนี้
คนนี้ผมว่าได้
อันนี้คม
อัน
นี้คือคมเลย
ต้องเต็มขำ
คือ
ปอดโยก
รอขำใส่เป็นเพื่อนรออะไรเหี้ยขำ
ขี้แตก
ขำขี้แตก
อ่ะคำคมลูกเสือ
ลูกเสือยังมีบ็อกเกิลแต่ถ้าเป็นเนตรนารียังมีหมวก
ไอสัตว์เอ้ยเจ็ดเป็ด
ขอคำคมลูกเสือคำคมหนึ่งคำคมครับ
ลูกเสือก็เหมือนข้าวโพดอ่ะถ้าเธอไม่อยากโดนทำโทษก็สโมดคำมีมาดิ
อะไรอ่ะ
แคมป์ใช่
ฮะ
เราต้องไปคงไปแคมป์ใช่ไหมตรงตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวส่งเลี้ยวซ้ายไปเดี๋ยวก็เจอละ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอนะ
คือตรงคือซ้ายตรงนี้คือตรงไปคงถึงแคมป์เลยฮะ
ใช่แล้วเราก็ไปเล่นธงเล่นฐานกันแล้วก็เล่นธงเล่นฐานเสร็จแล้วก็เล่นน้ำเล่นลงเล่นน้ำกัน
โอเคโอเค แล้ว
คงกินข้าวกันอีกไหม
กินคงกินข้าวน่าจะหลังเล่นนงเล่นน้ำกับเล่นกงเล่นเกมเสร็จก่อน
แล้วมีเราทำธงทำโทษอะไรไหม
ทำทงทำโทษมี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 ทำทงทำโทษคืนนี้น่าจะนงน่าจะหนักอยู่
แล้วมีร้านกองฟงกองไฟอะไร
กองฟงกองไฟเนี่ยนี่มีแน่ๆ
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีเล่าเรื่องฟงเรื่องผีอะดิ
เฮ้ยล่าท้าพงล่าท้าผีเลย
ไปไปไปเอาให้สุดเอาให้สุด
กูอยากรู้ว่ามันจะจบตรงไหนเนี่ย
มันจะจบมันจะจบที่
พอเถอะ
จบเถอะ
จบเลยเหี้ย
เออเออขอคำคมหน่อย
อะไรเนี่ย
คำคมลูกเสือ
นะครับพี่
ขอคำคมลูกเสือ
ผ้าพันคอยังต้องมีวอกเกิลถ้าเธอไม่ smoker ก็ไม่ใช่ทางผม
เฮ้ยสโมกจู
สโมกจูสโมกจูพี่สโมกจูพี่สโมกจูเลยเหรอ
เออตาซ้ำ
ตาซ้ำแม่
เหี้ยกูออกมาหล่อๆก็ไม่ได้
อันนี้จะตัดได้นะ
ถึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้จัด
ถึงแล้วหมู
เส
แล้วครับรอแล้วครับถึงแล้ว
เส
ครับ
เสเหนื่อยไหมเส
เย็นไหมล่ะร้อนหรือเปล่า
เส
ร้อนมากเลย
เอาอ้อยอ้อยมาฝาก
เอาอ้อยมาแล้ว
เอาฝากครับเส
เอาอ้อยมาคืนมาสิ
เสเอามาฝาก
เสร็จแล้วครับ
ร้อนไหม
ร้อนมากร้อนที่สุดเลย
อ่ะดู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 
เอ้ย
Run.
แค่นั้นนะพันแล้วจุดเลยจุดจุด
มือกูติด
น้ำมันออก
สำลักน้ำเลย
เฮ้ยไม่ใช่
เย้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่หยุดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่หมดจริง
เฮ้ย
ไก่เริ่มไปแล้วกูรู้แล้วมันติดไฟแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ไก่มันติดไฟเว้ย
ไก่มันติดไฟ
ไก่ติดไฟ
ไก่ติดไฟ
เหี้ยอันนี้ไก่ย่างละไอ้เหี้ย
ไก่ติดไฟ
ไม่รู้ได้ไก่
ถ้าใส่ตรงแถบพวกนี้คือติดไฟอาจจะจิ้มจุ่มน้ำ
เรียกไอ้ต้ามา พอไอ้ต้าวิ่งมาก็วิ่งไล่หัว เฮ้ยไอ้พัด เรียกเรียกไอ้ต้ามาแล้วมึงจุดเนี้ยให้บอลวิ่งไล่หัว
ถ่ายไปดิไอ้ทีนี้ถ่ายได้ถ่าย นี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายไปดิ
มึงถามมึงถามมึงเรียกมึงเรียกมึง
มันจะมันจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ตา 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 มาดูมือถือให้หน่อยดิ ไอ้ที่มันร่วงเมื่อกี้เหมือนไอ้ฟิล์มมันแตกอะ มือถือมือถือ
น้ำเข้าไอโฟนไอ้
อันนี้มันเข้าหรือเปล่าตอนที่มันร่วงเมื่อกี้
เลนส์แม่งแตกเลย
บีบเลยบีบเลยบีบเลยใส่เลยบีบเลยไอ้พัด
เลนส์แม่งแตกเลยเหี้ย
ตรงเนี้ย
อะไรวะ
เลน เลนกล้องที่มันคว่ำเมื่อกี้ เมื่อกี้กูลองตั้งแล้วมันนี่ เนี่ยมึงเห็นปะเห็นตรงนี้ปะ
เหี้ยนี่อันตราย
มึงเห็นตรงนี้ปะ
โอ้ยสัตว์ กูกดอัดไม่ด้วยเนี่ย กูว่าแล้ว
กูมันถ่ายไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยกูดูมึงยาเราให้มันเดินมา
มันกดถ่ายอยู่
ถ่ายปะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
เจ็บนี่แม่งเลยขี้ระแวงไอ้เหี้ยต้า
ไม่มีอะไรคงต้อง โอ้ย
Keep scan down ส่งยิ้มก็ขาดเป็นหู ปั่นจักรยานไปงานแต่งหมู่ Congratulations to you มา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  my my friend โอ้ได้มาเป็นแขก yeah มาซอยเจ้าภาพฝึกลา